คุณผู้ชมคะที่ฮ่องกงในช่วงเช้ามืดวันนี้ก็ได้เห็นการออกไปแสดงพลังของกลุ่มคนฮ่องกงนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนหนังสือพิมพ์ Apple Daily หนังสือพิมพ์หัวสีที่เมื่อวานนี้กลายเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าผู้บริหารคนดังจิมมี่ไลถูกควบคุมตัวแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำไปที่สำนักงาน Apple Daily นะคะเพื่อที่จะปฏิบัติการตรวจค้นและควบคุมตัวคนอื่นๆด้วยในข้อหาทำผิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติค่ะ หนังสือพิมพ์ Apple Daily ฉบับเช้าวันนี้ต้องเรียกว่าเป็นฉบับประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าทางกองบรรณาธิการพาดหัวว่า Apple Daily จะต่อสู้ต่อไปและได้เห็นภาพของจิมมี่ไลถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและไม่ต่ำกว่า สองร้อย คนค่ะเดินทางไปที่สำนักงาน Apple Daily ซึ่งทาง สำนักสื่อนี้ก็ถ่ายทอดสดๆทาง Facebook Live ให้ประชาชนได้ติดตามนะคะทำให้คนฮ่องกงก็รู้สึกถึงแรงกดดันที่กำลังเกิดขึ้นกับสื่อว่ากำลังถูกลิดรอนเสรีภาพ จิมมี่ไลก็เป็นคนที่คนฮ่องกงรับรู้นะคะว่าเป็นกระบอกเสียงสำคัญของกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วง และก่อนหน้านี้เขาก็ไปปรากฏตัวกับรองประธานาธิบดีของสหรัฐไมค์เพนส์และไมค์พอมปิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
創辦人黎智英咧，啱啱係喺
ของสหรัฐและได้กลายเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่รัฐบาลฮ่องกงระบุว่า
休息室嗰邊範圍翻個格。
เขาพยายามสมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังของต่างชาติ
蘋果日報嘅將來會點啊？
และละเมิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติค่ะเมื่อวานนี้มีคนถูกควบคุมตัวรวมแล้วประมาณ สิบ คนจาก Next Digital ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Apple Daily นะคะและจิมมี่ไลนี่ก็เป็นเจ้าของ
係咪已經有律師去陪同㗎啦？
Next Digital
裏面咧，除咗有啲文件之外咧，亦都係有包括電腦主機啊等等，亦都係俾。
และ การถูกควบคุมตัวเมื่อวานก็ได้กลายเป็นการรวมพลังของคนฮ่องกงที่ออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อสื่อ Apple Daily ค่ะมีเสียงสะท้อนจากคนฮ่องกงบางกลุ่ม ที่ระบุว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องออกมาสนับสนุนสื่อในช่วงเวลานี้ค่ะ
因為我覺得國安法過咗之後咧，其其實已經有好多誒、呃、差唔多嘅人物都預咗俾人拉，好似尋日周庭都俾人拉咗咁樣。我我就覺得其實我哋應該盡量可以喺日常生活中嘅誒做翻啲嘢誒去支持翻佢哋，譬如我哋誒買多啲蘋果日報啦。
成個行動嚟講，即係咁多人去去去個總部度揾啲嘢係誒，即係成個成個畫面做出嚟睇就係就係好有即係好似俾某一種壓力咁樣咯。
我覺得係一個誒誒報有類似啲報復行動啊，即係呢個政府對呢間機構嘅一個報復行動。咁點解係咁大陣仗咧？咁樣咁誒，其實其實對一啲傳媒係一種誒，我覺得係一個威脅咯。
ทางคอลัมนิสต์ของ Apple Daily เองก็ระบุว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะคะที่เสรีภาพของสื่อกำลังตกอยู่ในอันตราย และนักเคลื่อนไหวที่ไต้หวันออกมาแสดงความเป็นห่วงเช่นเดียวกัน และระบุว่าจะต้องแสดงความเป็นพันธมิตรกับคนฮ่องกงต่อไปค่ะ
网上的言论是说，即便苹果日报今天出一张白纸，他也会买。苹果日报的股价升得乱七八糟，为什么？是因为香港的人心不死。我的朋友在苹果日报做，今天加印到五十五万份，平常是八万份，现在也是可以说抢购一空的。
这个黎智英香港这个事件呢，跟我们台湾或者全世界啊和香港有往来密切的个人或团体呢，我们息息相关，因为我们都是黎智英的共犯，我们都是香港人的共犯，所以我们要团结在一起，要共同来抵抗、来对抗这个不法的这个这个法律，这这个不法的政权。
ในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เริ่มได้เห็นกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่บังคับใช้ที่ฮ่องกงเริ่มมีผลนะคะ แกนนำการชุมนุมหลายๆคนก็เริ่มค่อยๆทยอยถูกควบคุมตัว จนถึงวันนี้มีรายงานว่าถูกคุมตัวไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนค่ะ